ครับก็นี่เป็นเช้าวันแรกของโปรแกรม Dream Tour ของเรานะครับก็ครั้งนี้คนไทยก็มาด้วยกันแล้วก็วันนี้เราก็เดี๋ยวจะเดินทางไปโรงงานโคมานะครับโคมาโคมาบีเอสนะครับแล้วก็จะไปที่ Atomy Park ด้วยซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของเรานะก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่สำคัญนะครับที่เราต้องไปนะใครเป็นสมาชิกอะโทมี่นะแล้วยังไม่เคยไปบริษัทไม่เคยไปโรงงานเดี๋ยวเราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมไม่มั่นใจว่าบริษัทเราของจริงไหมที่บอกว่าบริษัทหลายหมื่นล้านเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับแล้วใครยังไม่มาก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับมาเยี่ยมชมบริษัทแล้วก็โรงงานของเรานะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปตามดูนะครับก็เราเตรียมจะขึ้นรถแล้วครับนะครับก็พร้อมจะออกเดินทางอุณหภูมิก็ดีมากๆเลยสามองศาเท่านั้นเองนะครับที่ประเทศไทยก็เติมสามไปอีกตัวนะฮะสามสิบสามก็เดี๋ยวรู้สึกหนาวเผื่อแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ โอเคครับก็วันนี้เรามานั่งณห้องอาหารของอะโทมี่ของเรา Atomy Park นะครับในสำนักงานใหญ่ก็เป็นโรงอาหารแล้วก็ทานถาดหลุมครับประจำของอะโทมี่ของเราก็วันนี้มาดูเมนูก่อนว่ามีอะไรบ้างมีข้าวนะครับก็เดี๋ยวก่อนต้องอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่ในเว็บไซต์อะโทมี่ของเรานะครับมีข้าวนะครับอร่อยมากๆแล้วก็กิมจิที่พลาดไม่ได้ดูสีก็น้ำลายไหลน่าทานมากๆแล้วก็วันนี้มีเป็ดครับเป็ดอบด้วยนะแล้วก็มีอะไรนะปลานะครับอันนี้ผมยังไม่เคยทานนะเดี๋ยวจะต้องลองดูว่าปลาที่มาทำเป็นสไตล์เกาหลีจะเป็นยังไงแล้วก็น้ำซุปเต้าหู้ก็อร่อยมากอยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็อาหารก็ทรงคุณค่านะก็ทานแล้วก็ที่สำคัญฟรีใครอยากทานข้าวอะโทมี่แบบไม่ต้องจ่ายตังค์แต่ไม่มี พี วี นะก็มาที่อะโทมี่ครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ามื้อนี้จะเป็นยังไงอุปกรณ์เราก็จะเป็นเหมือนเดิมครับก็คือเป็นตะเกียบของแบนๆของ เกาหลีแล้วก็ช้อนอีกหนึ่งคันส้อมไม่มีนะฮะโอเคครับ จริงๆมาถึงมุมนี้ก็แนะนำบริษัทเลยแล้วกันนะครับ ตรงกำแพงตรงนี้เป็นที่รวมของเอ่อสาขานะฮะของอะโทมี่ของเรานะครับ จะเห็นภาษาต่างๆเนาะอันนี้ก็อ่านไม่ออกนะฮะน่าจะเป็นเวียดนามนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกัมพูชานะฮะแล้วข้างบนนี่จะเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยนู่นเห็นไหมสวัสดีค่ะนะครับ สวัสดีครับ ซึ่งมุมเนี้ยส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยนะครับข้างบนนี้เพราะอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนใหญ่คนจะเห็นด้านหน้าซึ่งเป็นคติพจน์นะฮะก็อันนั้นจะเป็น ที่ที่เป็นความลับของประเทศไทยนะใครมาต้องอย่าลืมมาดูนะครับ ด้านบนด้วยนะอยู่บนสุดเลยด้วยนะฮะประเทศไทยของเราต้องสำเร็จนะครับอ่ะผมพาไปดูทางนี้ต่อ ต้องบอกว่าอะโทมี่ของเรามีจุดแข็งคืออะไรครับ เรื่องผลิตภัณฑ์นะเราต้องไปดูตรงนี้เลยนะครับ มาครั้งแรกเนี่ยตอนก่อนโควิดเนี่ยสำนักงานแห่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จเนาะก็ตื่นเต้นนะครับว่าโอ้โหมันทั้งสวยทั้งอะไรต่ออะไรนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อ แต่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อันนี้เขาบอก จี เอส จี เอส นะครับ จี เอส จี เอส นะครับก็อย่างเช่นผ้าขนหนูนะฮะรองเท้าต้องบอกรองเท้าหนังเนี่ยตัดมือนะใช้ทำจากมือทุกชิ้นเลยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่นะครับเอ่อก็เป็นของอะโทมี่ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องอาหารการกินนะครับเป็นฟู้ดนะครับบะหมี่อันนี้บ้านเรามีหลายอย่างเลยเห็นไหมสินค้าอะโทมี่เต็มไปหมดเลยนะครับถ้าอยู่ประเทศไทยอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยนะฮะแต่จริงๆแล้วเยอะมากๆอ่ะมาดูตู้โชว์ตรงนี้อาหารสุนัขอันนี้แพมเพิร์สสุนัขบ้างอาหารสุนัขนะครับของใช้นะครับของสัตว์ต่างๆนี่ยาสีฟันมีหลายซีรีส์มากๆเลยนะครับมีครีมมีอะไรต่ออะไรนะครับเยอะไปหมดเลยนะครับเนี่ยผมก็อาจจะเวลาสั้นก็ไม่ได้เล่าชื่อให้ฟังนะนี่เห็นไหมอาหารหมานะครับอาหารสุนัขนะนะครับอันนี้มีของกินมีครีมเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นกิงโกะ ไม่ใช่อะไรนะเอ่อโนนี่นะครับและอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมชอบมากอันนี้เป็นเอ่อตัวเกี่ยวกับเรื่อง energy นะครับแล้วน้ำของอะโทมี่ครับอันนี้ต้องบอกว่ามาจากทะเลลึกเลยนะต้องไปดูรายละเอียดเอานะครับทุกคนเฮโมฮิมพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ อ่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับก็เป็นมุมคาเฟ่ครับทุกคน ที่แบบเป็นร้านกาแฟนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ให้ความสุขมากๆนะฮะแล้วก็มีห้องประชุมมานั่งคุยงานกันได้นะครับตรงส่วนตรงนี้นะฮะ ก็สำหรับผนังด้านนี้นะทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่อะโทมี่ได้มานะครับแบบเยอะมากๆเลยไม่รู้กี่รางวัลดอกกี่รางวัลนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ อย่างรางวัลมูลค่าส่งออกตรงนี้ ที่เราเห็นในรูปอาจจะดูเล็กๆเนาะแต่นี้ก็เป็นรางวัลมูลค่าส่งออกตั้งแต่ห้าล้านดอลลาร์สหรัฐไปจนถึงเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับก็ต้องบอกว่าบริษัทของเราใหญ่มากๆนี่ก็เป็นคณะทัวร์คนไทยนะกำลังเตรียมตัวเพื่อจะไปทัวร์ในชั้นต่างๆนะครับต้องบอกว่าถ้าดูสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยบริษัทของเรากว้างมากๆนะครับอยู่บนอยู่ในเขาเรียกอะไรในหุบเขาแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะก็แบบเออเป็นเขาทั้งลูกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าออฟฟิศเรานี่เยี่ยมมากๆครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเราน่าจะได้เวลาไปเดินทัวร์ครับทุกคนนะเดี๋ยวเราตามไปนะครับตามกล้องไปตามผมไปดูนะครับ อ๋อ ห้องรับแขก ก็มาห้องรับแขกนะครับ ห้องท่านประธานห้องท่านประธาน ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่
อ๋อก็ต้องมืออาชีพหน่อยนะครับมาหลายครั้งแล้วก็ต้องบอกว่าเทคนิคนะทุกคนถ้าใครมานะไม่ต้องกลัวมันไม่เลยเขาคำนวณมาดีนอนเลยครับแล้วก็ผงกหัวไว้นะรับรองว่าหวาดเสียวเลยแต่ถ้านั่งมันจะไม่มันจะไหลแบบไม่เต็มใจครับทุกคนเพราะนั้นถ้าใครอยากสนุกกับนี้นอนครับนอนมาเลยเข้าวินเป็นอิมพีเรียลไปเลยนะครับลองดูนะครับอย่าพลาดเยี่ยมมากๆ อันนี้เป็นห้อง Slim Body นะครับก็คือออกกำลังครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนี่เป็นในในห้องนะห้องนี้ก็จะมีแอร์นิดนึงให้เย็นนึงแต่ว่าด้านนอกนะมีเป็นตับเลยนะครับ แล้วเราใช้เครื่องมือแบบอย่างดีเราสังเกตได้ว่าแบบ แน่นหนาเนาะเป็นของดีๆนะตัวเป็นแสนๆนะครับทีนี้ต้องบอกว่าท่านประธานก็ดูแลพนักงานอย่างดีครับทุกคน ทีนี้เดี๋ยวต่อไปนะโซนนี้จะพาไปเป็นเป็นโซนของแบบห้องต่างๆนะฮะซึ่งเป็นทางไอเดียนะพวกเราก็เดี๋ยวลองตามมาดูนี่อยากให้ดูตัวนี้หน่อย เครื่องฟอกอากาศอะโทมี่ นี่นะครับเป็นขนาดใหญ่เลยนะอันนี้ฟอกอากาศได้แปดสิบแปดตารางเมตรนะครับห้องคอนโดแบบใหญ่ๆได้สบายมาก โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องถ่ายทอดสดของการประชุมนะ ถ้าเวลาเราประชุม Auto Sales หรือ Star Master หรือตำแหน่งต่างๆอะทั่วโลกท่านประธานจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ และนี่ก็เป็นห้องถ่ายทอดทางด้านนู้นก็จะมีกล้องนะ control นะครับ แล้วก็ท่านประธานก็จะคุยกับเราเนี่ยผ่านห้องนี้เลยครับ เป็นห้องถ่ายทอดสดสำหรับการประชุมซึ่งบ่ายเนี้ย อีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆท่านประธานก็จะมาอยู่ห้องนี้นะในการประชุม Auto Sales ของ ทั่วโลกนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับทุกคนมีโอกาสก็เข้ามาครับ ห้องโทรศัพท์ครับทุกคนอ่าอันนี้ครับ อันนี้เวลาเราจะทะเลาะกับ partner ของเรา <laughs> ไม่ใช่นะครับ เวลาเราเอ่อจะโทรศัพท์นะครับ พูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยนะ มีมีข้อมูลด้วยนะว่าแบบเราเรียนไปได้นะ แล้วก็มีข้อมูลแล้วมีปลั๊กตอนนี้ไว้โทรศัพท์ครับ เวลาเราโทรดังๆใช่ไหมไปไหนไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นห้องส่วนตัวเลยนะฮะก็ดีมากๆ เป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆนะ จะได้ไม่รบกวนคนอื่นเวลาทำงานครับทุกคน ไปต่อ อ่า อันนี้นะครับเป็นห้องสำหรับใช้ประชุมได้อย่างดีเลยฮะ ก็เขาชื่อห้อง thinking room นะฮะ นี่เวลาเราจะพูด อ้าวอันนี้อ่าเวลาใครจะพูดนะครับ เราก็จะเปิดไฟของตัวเองนะฮะพูด นะครับ ก็เป็นห้องที่แบบปลดทุกข์ไง คิดไม่ออกก็มาคุยกันครับ ห้องนี้ใช้ไอเดียนะฮะอ่า อย่าแย่งกันพูดนะฮะ ห้องพักผ่อน เครื่องกรองน้ำอะโทมี่อยู่นู่นครับทุกคนไปดูเครื่องกรองน้ำกัน อ่าเห็นในไทยยังไม่มีขาย ดูเครื่องกรองน้ำ นี่ครับเครื่องกรองน้ำอะโทมี่ของเรา เป็นไงเป็นไง นี่เรามาอยู่ห้อง Dream Hall นะครับก็คือห้องประชุมแห่งความฝันพรุ่งนี้ก็จะมีงาน Success Academy ที่นี่ด้วยนะครับในห้องนี้ก็จุได้ สองพัน คนเป็นห้องประชุมใหญ่ในสำนักงานของเรานะครับก็เวลาถ้าคนไทยหรือว่า สมาชิกต่างประเทศมาพบท่านประธานก็จะได้มีโอกาสมาพบที่ห้องนี้ตอนนี้ set up ไว้สำหรับการประชุม Success Academy พรุ่งนี้แหละนะครับก็วันนี้เราก็จะมาถ่ายภาพหมู่รวมกันที่ห้องนี้เลยครับที่พรุ่งนี้จะใช้ไปจัดงาน Success Academy นะครับ นี่ท่าน เอ็ม ดี สุดหล่อของเรานะครับทุกคน หล่อมากๆนะครับ